โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Pixelmon-Classic นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาทัวร์เซิร์ฟนี้กันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะตอนนี้เราเกิดมาตอนแรกนะคะ ทุกคนเราก็จะเจอกับ warp ฟาร์มต่างๆที่อยู่ด้านหลังของเราเลยนะคะ ก็จะมีฟาร์มเลเวล5ถึง20แล้วก็มี20ถึง40มากที่สุดคือเท่าไหร่เนี่ย น่าจะเป็น50ถึง80 ส่วนอันนี้เป็น EVS Farm นะคะ แล้วก็มี VIP Farm ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปกันก่อนแล้วกันนะคะ มากันที่ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของแพ็คเริ่มต้นนั่นเองนะ นี่เลย ก็มีตั้งแต่ 320 บาท ไปจนถึง890 บาทนะคะทุกคน มาเรามาฝั่งนี้กันอีกบ้างนะคะ ทุกคนก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะ เป็น special promotion ในช่วงนี้นะคะทุกคน 150 บาทได้ตัวนี้นะคะ ว้าว แล้วก็มีถึง 1,000 บาทนะคะ ได้เทพโปเกมอน โอ้โห ไม่ธรรมดากันเลย เดี๋ยวขอวิ่งทัวร์ก่อนแล้วกันนะ รับของสร้างบ้านสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ทับ kit home นะ นี่ kit home เดี๋ยวทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะได้มาจากแอดมินด้วยหรือเปล่าเนี่ยบุ๋มไม่รู้นะ แต่ว่าได้แบบนี่คือของผู้เล่นใหม่ถูกต้องไหมคะ ได้เยอะมาก โอเค เดินมาอีกสักพักตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ warp นะคะ หรือว่าเราสามารถพิมพ์ทับ warp ได้เหมือนกันนะ ก็จะมี warp ไปยังโปเกนะคะโปเกมอนโอเค แล้วก็จะมีโปเกซิตี้ home VIP level 3 level 1 level 2 DN Nether Event EVS นะคะ โอเค ไปกันต่อตรงนี้มีแจกชุดเริ่มต้นเดี๋ยว <laughs> นี่เราแค่มองนะว่าได้สิ่งนี้มาจากไหนนะบุ๋มไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองคลิกดูสิหรือว่าอันนี้มันคือชุดเริ่มต้นจริงๆ ทุกคนดู <laughs> เดี๋ยวทำไมใส่เสื้อแล้วแบบรู้สึกอันนี้ใหญ่มาก อ๋อ เมื่อกี้ก็คือเป็นชุดเริ่มต้นนะคะ ที่บุ๋มได้มา แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นอาหาร ต่อไปนะคะเป็น quest room เดินเข้ามา ตึง ก็จะมีขายของต่างๆตรงนี้นะคะ1,000 บาท 1,000 บาท 3 อันนะคะ ได้ใบ warp มา แล้วก็ฝั่งนี้จะมีอะไรเนี่ย speed boost นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะแลก key โอ้สุ่ม item งั้นหรอ โอ้ต้องได้จากการนำ item key มาแลกกับยูกิ นี่ไง เราแลกไอ้กลมๆเนี่ยจากตรงนี้แล้วก็มาแลกตรงนี้ต่อนั่นเองนะคะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของ เรียนรู้การทำบอลตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็จะมีอะไรไม่รู้ตรงนี้ <laughs> บุ๋มก็จะไปให้หมด ตรงนี้แลก quest จากการทำบอล หมดหรือยัง หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะคะทุกคนไปลง โอเค ออกมา เราวิ่งกันต่อนะคะ ฝั่งนี้มีอะไร บอสเหรอ กิจกรรมทำคลิปรีวิวเซิร์ฟ ความยาวคลิปวิดีโอ 20 นาทีขึ้นไป ตัดต่อหรือไม่ตัดต่อก็ได้ แต่คลิปต้องมีคุณภาพนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วติดต่อเพื่อรับฟรี 100-250 point นะคะ แล้วก็รับ ตัวนี้ฟรี 1 ตัว ว่าใครมาโยนใส่เนี่ยเราไปกันต่อดีกว่านะคะทุกคน ไปกันที่ฝั่งนี้กันก่อนแล้วกัน โอ้ โซนนี้จะเป็นโรงประมูลแล้วก็โรงขาย protect ประตูวาร์ปโลกสร้างบ้านนะคะ ไปดูก่อนฝั่งนี้แล้วกัน วิ่งไปวิ่งมาบุ๋มมาเจอกับตรงนี้นะคะ เป็นร้านขาย protect นั่นเอง แลก protect เก่าเป็น protect ใหม่ <laughs> ได้ด้วย อ๋อ มันก็คล้ายๆกันค่ะทุกคน อันนี้บุ๋มได้เป็น protect ใหม่มาแล้วนะ ก็มีถึง 30 นะคะทุกคน แล้วก็จะมีแจกป้าย ล็อกกล้อง แจกเหรอ โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> สมุดสอนใช้ป้าย อ่ะ เดี๋ยวกดดูนิดนึงแล้วกัน เราใช้ไม่เป็นด้วย ไปตรงนี้กันต่อ ตรงนี้เป็น NPC ขายโปรนะคะ คลิกเข้ามา ก็จะมีถึง 30 นะคะ ใหญ่ที่สุด อันนี้เป็นโปรแบบใช้เงินในเกมซื้อนะคะ แล้วฝั่งนี้มีอะไรคะเนี่ย ตรงนี้มี NPC รับซื้อปลานะคะ แล้วก็จะมี NPC รับซื้อผลผลิต อ๋อ เป็นพี่แบบขายของต่างๆนั่นเองนะ ซึ่งเรายังไม่ไป เราขอไป สุ่มกาชาก่อน ตรงนี้ก็คือตู้สุ่มกาชาทั้งหมดเลย โอ้โห ตู้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน แต่เราแบบว่าไม่มีอะไรเลย เรามีตังค์เท่าไหร่ เรามี 500 บาท อ่ะ 500 บาท บุ๋มก็ <laughs> อยากจะซื้อกาชาสักอัน ได้เหรียญมาเลย ไอ้เหรียญของเราเอาคืนมานะ โอเค กาชาปอง water เท่านั้น คลิกค่ะ ดึ๊บ โอเค มันบุ๋มจะได้เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคน เป็นเป็ดอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวพาทุกคนออกมาดูแป๊บหนึ่ง ตึง นี่ <laughs> โอ้โห หน้าตาแบบกวนโอ้ยมากเลยอะต่อไปนะคะ เป็นฝั่งนี้ใช่ไหม จะต้องวิ่งไปให้หมดเลยนะ ตรงนี้เป็น shop นะคะ คลิกเข้ามาก็จะมีให้ซื้อนะคะทุกคน ใช่ ซึ่งถามว่าเรามีเงินไหม เรามี 100 บาทในตัวตอนนี้นะคะ ไหนดูซิ เราซื้อบล็อกอะไรได้หรือเปล่า โอเค เอาสัก 3 ชิ้นนะคะ กดซื้อไปค่ะ 88 บาทนะคะ ซึ่งเหลือตังอยู่ ไม่เยอะแล้วตอนนี้ <laughs> เหลือตังอยู่ 12 บาทเอง ตอนนี้มีพนักงาน โอเค มีพนักงานไม่ได้ทำอะไรได้นะ ไปกันต่อแล้วกันนะคะทุกคน บางคนอาจจะสงสัยทำไมบุ๋มถึงไม่เปิด shader ในคลิปนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นเซิร์ฟโปเกมอนก็เลย พยายามไม่ให้ตัวเอง lag นะคะ ก็เลยไม่อยากเปิด shader นั่นเองนะ ตรงนี้มีอีเวนต์ แล้วตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของสนาม PVP ซึ่งโอ้โหดูโปเกมอนของเขาเมื่อเทียบกับโปเกมอนของเรา นายเห็นหรือเปล่าดูโปเกมอนของเราสิ <laughs> มาดูอีกตัวหนึ่ง นี่ไอ้เต้าตัวนี้น่ารักมากค่ะทุกคนดูหน้านอนแบบ กลมๆมาทุกคนบุ๋มชอบมาก ไหนๆก็ไหนๆไปฝั่งนี้กันต่อแล้วกันนะคะจะมีอะไรหรือเปล่าฝั่งนี้จะเป็นโซนปรับแต่งโปเกมอนนะคะที่เก็บ EVS กาชาสุ่ม IVS นะคะแล้วก็สุ่ม Nether ตรงนี้คืออะไรอ๋อเป็นที่สำหรับ โอเค <laughs> โอเคเราคงสู้ไม่ได้อยู่แล้วดูจากเลเวลของเขาและของเรานะคะ แล้วฝั่งนี้มี EVS Training สวัสดีค่ะ ฮิวให้หน่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยต่อไปตรงนี้นะคะก็จะเป็นขายผลไม้ EVS นะซึ่งบุ๋มก็ไม่มีผลไม้เลยนะคะทุกคนก็ <laughs> ช่างมาเถอะอุ้ยเพิ่งเห็นแถบเมนูด้านบนนะคะทุกคนก็กด E จะเป็นการเปิด backpack ใช่ไหมกด T เป็นเมนูนะคะมีธนาคารโปเกมอน มีของรางวัลแล้วก็จะมี shop มี item ตรงนี้มีแบบที่เก็บของลับอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนต่อไปกด M นะคะเพื่อเปิด map อ๋อมี spawn มี home มีโปเกมอน World แล้วก็มีโปเกมอน City นะคะกด I เพื่อดูแฟชั่นอ๋อ ช่องแฟชั่นมีเยอะกว่าที่คิดตั้งเยอะนะเนี่ย มันแบบสามารถใส่ของตกแต่งได้อีกเหรอคะเนี่ย จริงจังอะกด U เพื่อ teleport นะคะกด P เพื่อดู quest นะคะตัวนี้ quest ของบุ๋มคือเครื่องตีบอล2ใช่ไหม โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนเพิ่งเห็นจริงๆบุ๋มเพิ่งเห็นเลยนะ ต่อไปนะคะไปตรงไหนกันต่อดีข้างล่างน่าจะไปไหวนะโอ้โหมีที่สำหรับปลากลัวเล่นด้วยว้าเดี๋ยวบุ๋มตกเอาโอเคเราก่อนจะตกเราก็กดทับสปามาก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> ตรงนี้เป็นโปเกมอน center นะคะทุกคนมีที่สำหรับแลกเปลี่ยนโปเกมอนได้อะไรอย่างงี้นะแล้วก็จะมีขายยาตรงนี้ด้วยโอ้โหซึ่งเราไม่มีตังค์เลยอ่ะดีนะทำไมอาหารถึงลดเนี่ยแป๊บนึง ลืมดูไงวิ่งเพลินนะคะ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวมาตรงนี้เป็น shop นะคะทุกคนก็จะมีนักทำบอลนะคะโอเคแล้วก็จะมีแลกเหรียญ TM บุ้มมีอยู่1 บาทแสดงว่าเราเอาไปแลก TM ได้ใช่ปะอ่ะนายขอของเราคืนโอเค โอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ บุ๋มไม่รู้ว่าแต่ละอันมันแบบต่างกันยังไงนะคะแต่แบบชอบไป skin ตัวเล็กๆนี่มากเลยอ่ะโอ้โห แล้วฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะมีเยอะมากๆเลยตรงนี้มีแลกหินเมกาด้วยนะ โอ้ไม่มีแค่อย่างเดียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแลกอะไรสักอย่างนะคะทุกคน อ่ะแลกมาแล้วอะแล้วมันเอาไปทำอะไรต่อได้บุ๋มก็ยังไม่รู้เลยนะเพราะบุ๋มเป็นคนที่เล่นโปเกมอนไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคนใช่ลองไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงโปเกมอนซิตี้นะแต่เต้นมาโผล่กันที่โลกของโปเกมอนซิตี้แล้วนะคะ ไปยังไงต่อคะเนี่ย วิ่งลงไปเลยเหรอโอ้มี NPC ด้วยโชเขาจะบอกทางไปหา professor เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องเหรอคะทุกคน ใช่ปะ นี่ไง โอ้โหใช่แล้วนะคะเป็นเหมือน quest แล้วก็แบบเป็น quest เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราไป home สิมันแบบว่าเป็นโลกสร้างบ้านนะคะตอนนี้ <laughs> บุ๋มมาโผล่กันที่โลกสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขอหาพื้นที่สร้างบ้านหลังเล็กๆอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วกันนะโอเคค่ะทุกคนสร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยหน้าตาบ้านของเราก็จะแบบหน้าตาประมาณนี้เป็นบ้านทั่วไปนะคะแบบว่าง่ายๆอะไรอย่างงี้นะแต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยเดี๋ยวขอปักท็อตก่อนโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้า spawn กันดีกว่านะคะบุ๋มยังไม่ไปจุดหนึ่งก็คือจุดฟาร์มต่างๆนะคะทุกคนแล้วก็กดตรงนี้ไปเลยชึบก็จะมีฟาร์มเลเวล5ถึง20ใช่ไหมแล้วก็มี50ถึง80แล้วก็มี VIP ซึ่งบุ๋มไปที่ฟาร์มอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวแต่อันนี้คือฟาร์มเลเวล1ถึง5หรือเปล่าน่าจะไม่ผิด <laughs> มาโอ้โหเลเวล6ทุกคนของบุ๋มมันแค่เลเวล5น้องจะสู้ได้ไหมอ่ะ ก็เป็นที่สำหรับฟาร์มเวลนั่นเองนะคะทุกคน โอ้โหเรียบร้อยค่ะเอาน้องเป็ดออกมาสู้ น้องเป็ดลูกบุ๋มว่าบุ๋มแพ้นะคะทุกคน <laughs> เอาเลเวล6อ่ะ โอเค เรียบร้อยบุ๋มแพ้นะคะ <laughs> เพราะโปเกมอนเลเวลต่ำเกินไป มีที่ฮิลในนี้ไหมเฮ้ยแถวนี้เป็นอะไรคะเนี่ย ไม่รู้นะคะเป็น NPC ทั่วไปก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโลกฟาร์มนะทุกคนคะบุ๋มมาเจอจุดหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นที่ส่วนของแลกเหรียญสุ่มต่างๆนะคะนี่บุ๋มยังไม่พาทุกคนมาแน่ๆเลยมีที่สำหรับเปลี่ยนขนาดโปเกมอนด้วยนะ แล้วคิดดูสิตอนนี้บุ๋มลืมพาทุกคนมาได้ยังไงกันเนี่ยแล้วก็ลงไปตรงนี้นะคะจะเป็น EV Training นะคะโอเค ก็นะคะประมาณนี้แหละโอเคนะคะทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครสนใจอยากจะมาลองเล่นกันนะคะก็สามารถมาลองเล่นกันได้เลยโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว